และทรายแมวจะเป็นสีแบบนี้ มันจะเป็นก้อนอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมแล้วมันไม่ฉุนกลิ่นเยี่ยวเลยทุกคนครับ นี่ เห็นไหมมันจะเก็บเป็นก้อนอย่างนี้เลยทุกคน จะมาบอกข้อดีของทรายแมวตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นทรายแมวของ miniso ครับ เป็นทรายแมวมันสำปะหลังทุกคน อย่างแรกเลยที่ผมมาลองใช้ทรายแมวตัวนี้หนึ่งเลยทุกคน กลิ่นน้อยมากนะครับ กลิ่นอึแมวเนี่ยแทบไม่ได้กลิ่น และทรายแมวจะเป็นสีแบบนี้นะครับ และที่สำคัญทุกคนให้ดูนะครับ มันจะเป็นก้อนอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมแล้วมันไม่ฉุนกลิ่นเยี่ยวเลยทุกคน เก็บง่ายมากๆนะครับ นี่ เห็นไหมมันจะเก็บเป็นก้อนอย่างนี้เลยทุกคน ทรายแบบเหมือนกับก่อตัวเหมือนสารซ่อมมาทุกคน เข้าใจ feel ไหม นะครับ นี่ นะครับ ราคาสูงนิดนึงนะครับ แต่ใช้งานดีมาก และกลิ่นเนี่ยกลิ่นหอมมากนะครับ กลิ่นโคตรหอมเลยทุกคน นี่ มันจะมีเม็ดสีฟ้าๆกำจัดกลิ่นอยู่แล้วนะ เห็นไหม นี่ทุกคน ถุงนึงเนี่ย ซื้อยกลังมาได้เลยครับ ราคามันอยู่ประมาณไม่กี่ใบแดงเท่านั้นนะ แต่ผมบอกเลยว่าใช้งานดีมากครับผม นี่ และถุงเนี่ย กระบะตัวเนี้ยผมใส่แค่2ถุงนะ ก็ใช้งานได้นานแล้วทุกคน นี่ผมยังมีอีกเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับทรายแมวมันสำปะหลังของ miniso ทุกคนใช้ดี บอกเลยว่าใช้ดีฮะ เก็บง่ายมาก เก็บอึง่ายมาก ก็ถ้าใครสนใจจิ้มตะกร้าได้เลยครับ นี่